ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับสำหรับเครื่องเจียร์ไร้สายนะครับใช้งานได้นานเท่าไหร่กี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปิดเครื่องทิ้งไว้จนกว่าแบตจะหมดให้รับชมกันเลยนะครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนจะใช้งานได้นานเท่าไหร่นะครับก็มีเพื่อนๆทางบ้านสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานตลอดอย่างต่อเนื่องเลยจะใช้งานได้นานถึงกี่ชั่วโมงนะครับก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปิดเครื่องเจียร์ไร้สายตัวนี้นะครับทิ้งไว้เลยนะครับผมแล้วก็จะจับเวลาดูนะครับว่าเราเปิดจนแบตเตอรี่หมดเลยนะครับก็ จะ แบตเตอรี่จะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่องเจียร์ไร้สายของ imax นะครับผมตัวนี้ก็ เป็น แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ สี่ แอมป์นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการเปิดทิ้งไว้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่กันก่อนนะครับตัวนี้นะครับก็แบตเตอรี่ผมชาร์จมาเต็มๆเลยนะครับนี่นะครับไฟสีเขียวนะครับชาร์จมาแบบเต็มๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองเปิดเครื่องทิ้งไว้กันเลยนะครับผมจะผมก็จะเปิดทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ เรามาลองจับเวลากันดูนะครับนี่นะครับก็เวลาศูนย์ศูนย์นะครับผมเปิดเลยนะครับ ปั๊บ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องเจียร์ไร้สายของ imax นะครับซึ่งเครื่องเปิดทิ้งไว้แบบนี้นิ่งมากๆเลยนะครับไม่มีสั่นเลยนะครับผม เยี่ยมครับ ก็ผมจะเปิดทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับแบตหมดเมื่อไหร่เรียกผมด้วยนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ของเราก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะผมกดหยุดก่อนนะครับ ไฟยังขึ้นขีดแดงอยู่นะครับแต่ว่าเปิดเครื่องทำงานไม่ได้แล้วนะครับเครื่องมันอาจจะร้อนด้วยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับร้อนมือจับได้นะครับ นี่ถ้าเกิดว่าพังเนี่ยอายเลยนะครับผมดีนะครับที่ไม่พังนะครับเปิดใช้งานต่อเนื่องนานขนาดนี้นะครับใช้เวลาการเปิดทำงาน อย่างต่อเนื่องนะครับ ห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผมตัวนี้นะครับห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ อันนี้ก็เปิดทำงานอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ใช้เวลาไปห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรานำไปใช้งานจริงๆนะครับ เราไม่ได้เปิดใช้งานตลอดนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานได้อยู่น่าจะสักราวๆชั่วโมงกว่านะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้หนึ่งก้อนนะครับ ชั่วโมงกว่านะครับ ก็เอาไว้ตัดไว้เจียสิ่งของได้อีกมากมายเลยนะครับผมสำหรับแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ยี่สิบโวลต์สี่แอมป์นะครับ ของ imax นะครับผม ก็ถือว่าตัวเครื่องนะครับทนอยู่นะครับ ความร้อนตรงหัวหินเจียตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ มือจับได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องที่ มีความร้อนมากๆนะครับ มือ ไม่สามารถที่จะจับได้นะครับผม นี่นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ ว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ จะใช้งานได้นานเท่าไหร่นะครับ ผมตัวนี้ก็ใช้งานอยู่ที่ราวๆประมาณห้าสิบนาทีนะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าเอาไปใช้งานจริงจะได้นานกว่านี้แน่นอนนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็เปิดไว้ทิ้งตลอดเวลาเลยก็ได้ถึงห้าสิบนาทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ